Yar har fiddle dee dee, being a pirate is a recipe. Do what you want, 'cause a pirate is free. You are a pirate.
ก็กราบสวัสดีพวกโรคจิตทั้งหลายนะฮะ <coughs> วันนี้ก็ มาอยู่กับรายการเลย inkgamer นะฮะก็นะ วันนี้เรามาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Stardew Valley นะฮะ เป็นเกมปลูกผักทำฟาร์มเนาะแล้วก็ลงดัน จะโอ้ยแก <coughs> ไม่ต้องสงสัยกูเป็นอะไรกูเลี่ยน เพิ่งกินข้าว ก็ปกติเวลาผมแคสเกมอะไรพวกนี้ ผมมักจะกินข้าวมาก่อนหน้านั้นแล้ว หรือไม่ก็ ระหว่าง ที่เล่นอยู่อย่างเราบอกล่าสุด ผมก็ กินขนมจีนไปนะ แต่อาการมันยังไม่มา ซึ่ง <coughs> ผมเป็นประจำ จะเป็นอาการประมาณแบบว่า กินข้าวเสร็จแล้วก็จะอ้วกนะ <laughs> ถ้าช่วงนี้เห็นบ่อยๆก็ไม่ต้องแปลกใจนะ มันเป็นอาการประจำนะ อากาศโอเคนะ กับเกม Stardew Valley เนาะ ก็ผมเล่นไว้สักระยะใหญ่ๆ จนเป็นขึ้นปีที่3แล้วเนาะ เจอคุณปู่แล้วเจออะไรเรียบร้อยแล้ว ได้ ปลดล็อกเหมือง ชั้น100กว่าๆ120เรียบร้อยแล้ว แถมได้กุญแจมาแล้วด้วย กุญแจโถส้วมไอ้เหี้ย ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วจะพามา สำรวจทรัพยากรแถวบ้านเฉยๆแล้วก็จะลงเป็นระยะระยะเนาะ ลงแบบเล่นๆเรื่อยๆไปเปื่อยๆอ่ะ ไม่มีอะไรไม่มีคอนเทนต์ส้นตีนอะไรทั้งนั้นนะกูอยากจะลงเฉยๆแค่นั้นแหละ <laughs> เสียงเกมจะดังหน่อยนะ เพราะว่าผมเปิดไว้พอประมาณเลย ส่วนเสียงเพลงนี่ผมจะเบานิดนึง เพราะผมรำคาญ พวกนี้ผมไอ้นี่หมดละ รูปหมดละ เอาว่าแต่ใครปิด ออกมาพอดีเลย มานี่มาให้รีดเนี่ย อ้าวอาจจะ นี่นะเรียบร้อย <coughs> รีดนมรีดนม อันนี้ผมไม่ได้รีดนม พวกวัวพวกแพะนี่มา 2-3 วันแล้วนะ เพราะว่า มัวแต่ทำอย่างอื่นอยู่นะฮะ <coughs> การคลิกการอะไรจะไม่เร็วเท่าคนเล่นสตาร์อื่นเนาะเขากดกันเร็วๆมากเลย อันนี้กดเร็วไม่ถนัดนะแม่งมึนมากเลย เมาส์มันจะพังกันเลยวันนี้ มันใกล้แล้ว อาการมันใกล้แล้ว เก็บไข่ เก็บไข่ วันนี้กระต่ายผัดขนเว้ย อาจจะ เนี่ยเห็นไหม เมาส์มันเริ่มไม่ดีแล้ว โอเค ได้มาเยอะเลย ลดด้วยสิ มีจะหลายดาวทับพระแสงอะไร แม่งเปลืองช่องมากๆ แล้วแต่อารมณ์พวกมันด้วยนะประเด็น วายไม่ได้เก็บมา 2-3 วันไข่เยอะเลย กระต่ายเก็บไว้ก่อน ยังไม่อยากขายขนกระต่ายเท่าไหร่ <coughs> เก็บไว้ทำอย่างอื่น มีบอกว่าวะจำไม่ได้เหมือนกัน เก็บไว้ไหนดีอะ เอาไว้ตู้เย็นแม่งเลย มีตู้เย็นนะ แหมมีเยอะ มีเยอะ เอาไว้ทำกับข้าวนะ แล้วก็ทำอาหารสูตรพิเศษ ชอบกินกาแฟโรคติดกาแฟ ปลีด แล้วก็ผมยังไม่ลงดันนะ เพราะว่านี่วัดดวงซวยนะ <coughs> อ้าว มาไง วันนี้เป็นวันดวงซวย ถึงจะยังไม่แย่เท่าไหร่ แต่มันก็ซวยอยู่ดี นี่การเช็คก็ง่ายๆก็เปิดทีวีแล้วกดอันนี้ มันจะเป็นการพยากรณ์นะ ว่าวันนี้จะเป็นยังไง ก็ถ้าเป็นค้างคาวก็แย่ แต่ถ้าหัวกะโหลกก็แย่มากอะ ถามว่ามันแย่ยังไงก็ มึงอาจจะไม่ คุณอาจจะไม่เจอแร่ที่คุณต้องการเลยก็ได้ แถม monster ก็จะเยอะขึ้นกว่าปกติ แล้วก็มีโอกาสที่จะ เกิดเป็นมรสุม dungeon นะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ผมเรียกมรสุม ผมเรียกว่าหมอกลงอ่ะ พอหมอกลงปุ๊บญาติมันจะมาเยอะมากเลย ไอ้ญาติประเภทบินได้ ถ้าชั้นแรกๆก็จะเป็นผึ้งนะ ผึ้งหรือต่ออะไรสักอย่างจำไม่ได้เหมือนกัน พอชั้นลงรองลงมาก็จะเป็นค้างคาว ล่างสุดก็ค้างคาวแดงเลยจ้ะ สีแดงที่หาย ทำอะไรต่อดีเนาะกิจวัตรประจำวัน อ๋อดูส่วนล่างด้วย ไอ้บอกเลย ฝักบัวรดน้ำ ไม่ใช่ฝักบัวเขาเรียกอะไร ลืมละ ที่รดน้ำอัตโนมัติตรงนี้ช่างมัน หลุดด้วย อันนี้ก็บ้านออนไลน์ครับ ซึ่ง ไม่มีใครอยู่ เพราะผมเล่นคนเดียว จริงๆเคยเล่นมาก่อนหน้านั้นเยอะเลยแล้วแหละ เกือบปี2ปี แต่ว่า ไม่รู้เป็นอะไรนะ save หาย save ชอบหลุด คือเกมอยู่ๆก็เด้งออกไปเลยอ่ะ แล้วพอเข้ามา save ก็หาย แย่มากเลย แล้วพอลอง คือมันเป็นเล่นออฟไลน์ไง มันจะไม่มีบ้านพวกนั้นไง พอลองมาเล่นออนไลน์ที่แบบมันรองรับคนเป็นแบบสร้างห้องเงี้ย ก็เล่นมาได้เรื่อยๆนะ ไม่มีปัญหาอะไร เก็บฟาง เก็บฟาง ฟาง ไฟเบอร์ <coughs> อะไรดีนี่ ฝนก็ไม่ตกจะไปตกปลาก็ไม่ได้อันนี้ greenhouse อ้าว เอาคุณลืมปลูก อันลืมปลูก อันลืมปลูก greenhouse แล้วเนี่ยโอ้ตายแล้ว ไม่นะเงิน ได้ละได้แล้ว <coughs> เอาไว้ได้แค่ไข่โง่ๆแล้วกันไข่พวกนี้ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา เอามา <laughs> เอามาให้เต็มช่องก่อนเดี๋ยวดูก่อน ถ้าเหลือก็เก็บไว้ ไก่แดง <coughs> ใครเรียกไงไม่รู้เรียกไก่ลาวา ไก่ลาวาไก่แดงไก่ภูเขาไฟไก่อะไรก็ช่างมันเถอะ ที่แดงมันออกไข่เป็นสีดำจุดแดง ไฟเบอร์เก็บ แม่ระเบิดเยอะนะจริงๆมีประมาณเกือบ100 ลูกก็เอาไป ถลุงป่าข้างๆหมดแล้วเก็บไม้ <laughs> ได้ไม้มาหลายร้อยเลย ลูกนี้น่ากินในนั่นสปาเกตตี้หรืออะไรวะ ไม่รู้ว่ามันเหมือนทับทิมอ่ะกินแล้วบวก speed แล้วก็ lucky เดี๋ยวเที่ยงเข้าร้านนี้ทีหนึ่ง ดูซิว่ามีของดีขายไหม บางทีมันจะมีอาหารดีๆขาย ก็เลยชอบแวะเข้าไปถ้าว่าง หนังสือ ได้จนเบื่อเลย ทะเลแจ่มใส โหขยะ ขยะ ลุงอยู่ปะเนี่ย ลุงหาย ลุงหายไม่ได้ ลุงไม่อยู่ลุงหายไปไหน มาดู หมดแล้วมั้งเนี่ย farming แล้วก็บวก energy เหมือนจะมีอยู่ที่บ้านอยู่แล้ ซื้อไว้ก็ได้ ซื้อไว้ตอนเก็บผลผลิต กาแฟจะหมดนะ ซื้อเพิ่ม ซื้อเพิ่มนะ แล้วก็ไปคราฟที่บ้าน หมอยามไม่เคยเข้า หมอ พยาบาล มันต่างกันยังไงวะ นี่เข้าได้อยู่นี่หมออยู่นี่ ก็ทุกครั้งที่เราสิ้นใจในถ้ำเราก็จะมาอยู่ในนี้นะ <laughs> รถไฟ มาทำไม ต่างกันยังไงเว้นสองตัวนี้ลองโซยดิ โซยเล่นๆนะไม่มีอะไรหรอก อ้าว มาแล้ว นั่นเนี่ย เพื่อ แม่งไม่ต่างกันเลย ราคาเท่ากันแต่ให้พลังงานต่างกัน What? นี่ ครับเลย กาแฟขั้นสูงเลย หากระต่ายหนึ่งตัวไปเหรียญพอดี ไป แว่น หน่อย เอาขยะไปแลกขยะ เริ่ม <coughs> เยอะละ เอาปลาไปย่อยบ้างดีไหมเนี่ย เบ็ดตกปลาตกไปอะไรเยอะแยะพวก ก็เดี๋ยวไปขายร้านอาวุธเยอะ <coughs> ขายให้หมดเลย แว่นแสง ขายให้หมดเปลือง ตกช่องกูเหลือเกิน ไป เมจิก ทำได้อย่างไร ไปปลดปล่อยนอก <coughs> รั้ว เจ้าปลดปล่อยนอกรั้วได้อย่างไร มีไหมเนี่ย โรยแล้วนะ เฮ้ยลืมซื้อสลัด <laughs> ลืมซื้อสลัดเพิ่มเลย พอเริ่มงงกับกูละ ซื้อสลัดดีว่า ไอ้ร้านขายอาวุธเปิดกี่โมงวะ เดินเดินไปเดี๋ยวก็รู้เอง สลัดสลัดสลัด สลัด มันให้เยอะก็จริงแต่มัน <coughs> แพง สลัดดีกว่า เยอะ แม่แค่ซื้อสลัดเสียไปเกือบหมื่นแล้วมั้งไม่ก็หมื่นกว่า เฮ้ย เฮ้ย แม่ คอทรยศ ทำอะไร ร้านขายอาวุธ เปิดยาง นี่เปิดแล้วนี่วะ แสดงว่าเปิดประมาณบ่าย 2เต็มเลยเออไม่เอาไอ้เหี้ยนี่ดับกู ดับมา <coughs> อันนี้อะไรอ๋อลูกระเบิด เฮ้ย แม่ ขายไม่ได้ ผีแม่ <laughs> ขายไม่ได้ผีแม่ แม่ไปดูตรงนี้สิมีแร่อะไรขุดหรือเปล่า มีแต่หิน ก็มีทอง ทองเงินทอง อยากระเบิดมันให้มัน แล้วก็ให้มันเกิดใหม่แต่ขี้เกียจ ไว้คราวหน้าเหมือนกันแล้วกัน ต้นไม้ชอบหลบบัง <laughs> ดวงวันนี้ดวงทองแต่เวลาจะหมด เอาไว้คืนหน้า รอบหน้า โอ้ย <coughs> คันจมูก แม่ง ล่อง เก็บ ไม่มีแล้วละ <coughs> นอน นอน เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวเราพรุ่งนี้เช้าๆไปดักลงแม่งเลย ไปหาที่เลย <coughs> ไปหาที่เลย <coughs> ลุงตกปลาไม่อยู่ทุกทีเลย ใคร อ๋อ <coughs> โอ้ยทะเลติดคอ <coughs> เฮ้ยวันนี้รีดนมแพ้แล้วได้แล้ว <coughs> ข้างในมีไหม ไม่มี เดี๋ยวค่อยไปเก็บแล้วกัน มารีดนมดีกว่ารีด อ้าวไม่โดน <coughs> เฮ้ยอย่าลองเยอะรำคาญ <coughs> โอเคครบทุกหน่วย ครบทุกหน่วยโมเลกุล เจ็บคออีกแล้ว <coughs> เฮ้ยเหี้ย เป็นไงมั่ง เริ่มโตแล้ว สมุนไพร อันนี้ก็ใกล้แล้ว <coughs> เมื่อไรผักจะโต ไอ้ว่าไปหาลุง <coughs> ลุงดีกว่า <coughs> ใช้นี่แม่งเลย สูตรเร่งรีบ แฮร์รี่พอตเตอร์ <coughs> ทำไม <coughs> ทำไมเรายังไม่วัด <coughs> นี่ไงลุง ลุง หายเหี้ยยังไม่9 โมง นี่ไง ซื้อเก็บไว้ดีกว่า เดี๋ยวตกปลาจะได้มากินเล่น <coughs> ไปหมดธุระละ ลืมเอา teleport เขียวมา ขี้เกียจใช้ <coughs> เอา speed หมด ซูดเข้าไป มันได้ยินแมวร้อง <coughs> อุ้ยโทษ จะ ฮะ <coughs> ก็มาตรงนี้ สะพานอยู่ไหนเนี่ย แมวอ้วนแมวอ้วน นี่ไง <coughs> ไม่ใช่ มันคืออะไรอ่ะ ซุปเหรอสลัดอ่ะ ย่างว่ะ มันคือย่าง กูก็ไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กับใครเท่าไหร่มันทำฟาร์มมา3 ปี <coughs> คอลเลกชันนะ เจ๋ง สูตรอาหารแทบไม่มี <coughs> อะไรเลย
ร้าน
<coughs> ใครมา
เรียบร้อย เว้ย ร้านเรียบร้อยเว้ยร้าน ชื่อกูหาชื่อกูบินไปแล้วเว้ย เออชื่อบินไปแล้วแล้วก็อะไรกัน ร้านที่หาย้ายแม่งไม่มีเว้ย
นิ่ง
เรียบร้อย เรียบร้อย เสียใจเว้ย
<coughs>
ก็ ว่ามึงก็บินเหมือนกันเว้ยใช่ไหม
บินแล้วไอ้เหี้ย
ไปแล้ว ไปอีกแล้ว บินไปเลย
กวาดคลิป Stardew Valley นะ
วันละ เดี๋ยว แต่ว่ามึงเล่นเอลอยู่ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เอ้ยเนี่ย Stardew Valley อ๋อ Stardew Valley โอเค
<coughs>
อาชีพ
อัดคลิปเลยนะ
เกี่ยวกับอะไร
และสาระเว้ยไม่มีอะไรเหมือนเกม GTA V อ่ะ
อืม
ในเรื่องไม่เล่นนะเล่นคอนเทนต์อ่ะ <coughs> เล่นคอนเทนต์มันก็เลยเปื่อยไอ้เหี้ย <coughs>
โอ้โห ว้า
เหี้ย โทเทม <coughs> โทเทม อยากอัปเกรดบลาน วันนี้เราจะมาอัปเกรดบ้านดีกว่าบ้านกวาดไปกี่นาทีแล้วเนี่ย37 นาที <coughs> ทำไมมีความรู้สึกว่าเพิ่งผ่านไป10 นาทีเองวะ
มันเร็วขนาดนั้นเลยอ่ะ
อ้าว
เออ
ตายเหี้ย ใช้เงิน 50,000 แล้วก็ไม้150เชียวๆใช้มัน
มานมานด้วยม้าไม่ใช่ไม้มาน เป็นมาน ใครเรียกไม้ คำศัพท์ผิด
นี่ ต้องเทพได้ใช้โทเทมวาร์ปไง เกมนี้ไม่ใช่เดินนะมีอุปกรณ์วิเศษนะ สามารถวาร์ปไปไหนก็ได้ตามจุด teleport แค่มีโทเทม <coughs> ไม้150อะกูมีอยู่เท่าไหร่เนี่ย999คูณ4แล้วก็อีก30 <laughs> ไม่ต้องถามนะกูมาจากไหนระเบิดแดง เมื่อวานอะหมอจากนั้นที่กูบอกว่ากูระเบิดไม้แถวนั้น ใช้ไปประมาณ 30-40 ลูกได้ก็ได้มา999คูณ4 <laughs>
เสียงเหี้ยป๊อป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 
เสียงดูดของไง เออถ้าคลิกครั้งเดียวหรือทีละหน่อยมันก็จะแป๊ะแป๊ะแป๊ะไง
เสียงมันดับไม้
แต่ถ้ากดค้างไว้แล้วก็มันก็จะแบบ <laughs> มันดูดน้ำอ่ะ
ไงไลท์เซีย
กูมีถึง150,000มันจะไปยากอะไรวะ ฮะ ฮะ เดี๋ยวนะ เอาไม่ใช่ hardwood เอ้ยไม่ใช่ไม้ธรรมดาแต่เป็น hardwood เหรอ ไม้แดงเหรอชิบหาย
<laughs>
เจ๋ง hardwood เลยนะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย hardwood อะไม้หายากที่สุดในโลกเลยนะ ในเกมนี้ ชิบหายแล้ว hardwood เลยเหรอ ไม้ที่หายากที่สุดในเกมนี้เหรอ
ไปหายาก hardwood
หายากหายากได้ยาก มีจุด <coughs> มีจุดฟาร์มอ่ะแต่ก็ฟาร์มได้แค่วันหนึ่งนี่ไม่ถึง10ท่อน
โอ้ย เนี่ย
วันหนึ่งอะฟาร์มได้ไม่ถึง10ท่อน ต้องแบบต้องกินในนั้นเข้าไปด้วยอ่ะต้องกิน buff ตัดต้นไม้อ่ะ อยากได้สูตรอาหาร ตอนนี้มีเยอะมากยกเว้นสูตรอาหารแล้วสูตรอาหารโล่งมากเลย ถ้าไม่มีอะไร สงสัยต้องไปค้นวิกเน็ตแล้วมั้งครับ ว่าสูตรอาหารมัน ต้องไปค้น Google แล้วว่าสูตรอาหารหาจากไหนมั่ง นี่ก็ปลดล็อกหมดแล้วไม่มีคลิก อยากได้สูตรอาหารน่ะ <coughs> สูตรอาหารวะเนี่ยอยากได้สูตรอาหาร เอาจากไหน <coughs> ลงท่อระบายน้ำแม่ง คุณแจนท่อระบายน้ำ <coughs> คุยได้ยังวะ หรือว่าต้องทำอะไรสักอย่าง จำไม่ได้ นี่คืออะไร
คิดว่าพวกแกเฟี้ยวขนาดนั้นเลย
Farming Mining ย่างว่ะ เอาหมาเห่า ย่างว่ะ Fuck เฮ้ยเจมมีสูตรอาหารว่ะ กูบุกบ้านแล้วทีเนี้ย บ้านใครมีสูตรอาหารมั้งวะ ฮัลโหล <coughs> เดี๋ยวจบรอบนี้แล้วต้องไปหาสูตรอาหารเพิ่ม มีอยู่กี่อย่างเนี่ยไอ้เหี้ย <coughs> มีอะไรเนี่ยไข่เจียวแพนเค้กลูกอม แล้วก็อะไรไม่รู้ล็อปเปอร์ <coughs> อาหารธัญพืชเหรอ
นี่กูนี่กูมึนจน กดปืนไม่ทันเหรอวะ คำพูดกูเลยละ
<coughs>
เริ่มติดอ่างละ
เอาแล้วก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันชาติหน้าตอนบ่ายๆนะครับไอ้พวกโรคจิตทั้งหลาย
ไอ้นี่
ไปเลย <laughs>